ครับ คือ เราอยากเห็นพรรคที่ประกาศจุดยืนชัดเจน นะครับว่า ในการผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงว่าเรามีสองหลักประการ หลักแรกก็คือนะครับเราปกป้องสถาบัน นะครับเป็นพรรคเทิดไทยเชิญเลยครับ ไปครับ เรายืนหลักชัดเจนนะโดยเฉพาะผม นะครับต้องขอบคุณพรรครวมไทยรักชาติซึ่งท่านอดีตหัวหน้าพรรคได้ลาออกคือท่านอดีตสสสุชาติบรรดาศักดิ์นะครับและท่านเองก็ประกาศ เปลี่ยนชื่อพรรคใหม่เป็นพรรคเทิดไทยนะครับจุดยืนของพวกผมเองไม่ว่าจะเป็นคุณอานนท์แสนน่านนะครับแล้วก็ทีมงานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันและพวกเราทุกคนเนี่ยทำงาน พอมาเจอท่านสุชาติอีกท่านก็เป็นคนที่จงรักภักดีแล้วก็ยืนหยัดในเรื่องของการปกป้องสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงมาแพ็กทีมกันแพ็กทีมครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนชื่อพรรครวมไทยรักชาตินะครับไม่ใช่รวมไทยสร้างชาตินะครับรวมไทยรักชาตินะครับมาเป็นนะครับพรรคเทิดไทย และพรรคเทิดไทยที่ผมประกาศจุดยืนตั้งแต่แรกแล้วนั้นเรายึดหลักอยู่สองหลัก หลักแรกก็คือเรื่องของการปกป้องสถาบัน เราประกาศต่อไปเลยว่าคนที่คิดจาบจ้วงก้าวล่วงคนคิดล้มล้างสถาบันไม่ต้องมาเผาผีกับเราไม่ต้องมาคบกับเราเพราะเรายึดหลักจุดยืนในการที่จะรักษากฎหมายมาตราหนึ่ง สองและยืนหยัดในเรื่องของ การที่จะปกป้องสถาบันให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยของเราต่อไปนะครับเราจะอยู่อย่างจงจงรักรักเราจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีตลอดไป นี่ข้อที่หนึ่งจุดยืนจุดยืนข้อที่สองที่เราพูดมาตลอดนะครับว่าเราทำงานนะครับในรัฐบาลชุดนี้ผมเคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราเห็นถึงความตั้งใจความเสียสละโดยเฉพาะผู้นำที่ไม่โกงกินบ้านโกงกินเมืองไม่โกงไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชัน อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีหรือลุงตู่ของเราเนี่ยเราจึงยืนยันว่าเราอยากได้ผู้นำดีๆอย่างนี้บริหารบ้านเมืองต่อไป นะครับอยากให้ลุงตู่ได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองในระยะเวลาที่เหลือนะครับในช่วงที่นะครับสองปีที่เหลือนี้นะครับได้ทำงานหน้าที่ต่อไปอย่างไรก็แล้วแต่นั่นคือสองจุดยืนหลักและจุดยืนที่สามก็คือในเรื่องของการที่พรรคเทิดไทยนั้นจะมาทำภารกิจหลักประกาศนโยบายหลักนะครับแล้วก็เรามีจุดยืนอย่างที่สุดก็คือเราจะทำเพื่อประชาชนเรื่องเกษตรกรเรื่องหญ้าโดยเฉพาะเห็นว่าท่านสุชาติบรรดาศักดิ์ท่านอานนท์แสนน่านและก็ทีมผู้บริหารของเราเนี่ยทำงานภาคประชาชน อย่างต่อเนื่องเพราะประชาชนคือหัวใจของพรรคเทิดไทเหมือนกันนะครับเราจะไปดูแลเรื่องเกษตรกรเราจะไปดูแลเรื่องแก้หนี้แก้หนี้สินเกษตรกรแก้หนี้สินประชาชนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมความอยู่ดีกินดีให้กับเกษตรกรนะครับเรามาจากลูกชาวบ้านเรามาจากลูกชาวไร่ชาวนาดังนั้นจุดยืนเราคือจะต้องทำให้ชาวไร่ชาวนามีการพัฒนาความป้าอยุธยาวันนี้ก็มาให้กำลังใจมามอบดอกไม้นะครับแล้วคุณลอยตุ๊นะครับคุณลอยตุ๊คุณนพดลเชิญนะเชิญครับนะครับคุณตุ๊คุณนี่คือกลุ่มปกป้องสถาบันเดินทางมาสวัสดีครับก็มาให้กำลังใจพรรคเทิดไทนะครับโดยการนำของแรมโบ้กับท่านสสสุชาติคุณอานนท์แสนน่านและคณะกรรมการทุกท่านเนี่ย ว่าขอให้ยืนหยัดหลักตรงนี้ให้ถึงที่สุดนะครับให้ถึงที่สุดแล้วก็ขอบคุณคุณป้ากัลยานะครับขอบคุณคุณป้ายุทธยาขอบคุณคุณลอยตุ๊คุณนพดลและขอบคุณคุณป้าแพนเค้กและก็หลายทีมงาน เอฟ ซี ลุงตู่นะครับ เอฟ ซี ลุงตู่แล้วก็รวมถึงนะครับ กลุ่มปกป้องสถาบันทุกกลุ่มจากทุกจังหวัดที่เดินทางมามาทั้งอีสานมาทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกมากันทุกภาคเลยนี่คือสิ่งที่เรายืนหยัดจุดเดินของเราอย่างชัดเจนครับ
ค่ะแล้วมองยังไงคะที่เราสนับสนุนลุงตู่เนี่ยแต่ว่าในอาจจะมีกระแสว่าลุงตู่จะไปอยู่กับพรรค